คุณต้นบอกว่าเรื่องกีฬาไม่มีอะไรค่ะ
ทีมชาติไทยอันดับตกสองอันดับจบ
<laughs> งั้นบันเทิงดิฉันมีนะคะเพราะว่าเป๊ปซี่ตอนนี้ตัดสินใจถอดโฆษณาตัวที่มีปัญหาออกแล้วค่ะ
ครับ
ไปดูเลยค่ะ
เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตซะแล้วนะคะสำหรับโฆษณาตัวใหม่ของเครื่องดื่มน้ำอัดลมชื่อดังเ e ปซี่ที่คราวนี้ Kendall Jenner นางแบบชื่อดังเป็นพรีเซนเตอร์โดยในโฆษณาความยาว สอง นาทีค่ะแสดงให้เห็นถึงความน่าเบื่อของการใช้ชีวิตประจำวัน และเมื่อเห็นเครื่องดื่มดังกล่าวแล้วก็รู้สึกสนุกสดชื่นขึ้นมา แต่ว่าประเด็นนั้นอยู่ที่ background ของฉาก เป็นการเดินขบวนประท้วงเพื่อสันติภาพ โดยมีตำรวจยืนคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ด้วยสีหน้าเบื่อหน่ายในการปฏิบัติงาน เคนดัลจึงหยิบน้ำอัดลมยื่นให้ตำรวจเพื่อคลายเครียด ทันทีนะคะที่โฆษณาตัวนี้ค่ะปล่อยออกมา ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันทันทีถึงความไม่เหมาะสม และมองว่าเป็นการเหยียดทันที เนื่องจากไม่มีคนผิวสี ไม่มีคนน้ำหนักเกิน และมองว่าภาพการประท้วงเป็นการล้อเลียนการเดินขบวนภายในแคมเปญ Black Lives Matter งานนี้นะคะทางบริษัทต้นเรื่องก็ออกมากล่าวแค่เพียงสั้นๆว่า คนดูอาจหลงประเด็นไปนิดนึง เพราะที่จริงแล้วเขาแค่อยากจะขายของเท่านั้นเองค่ะ มาที่ตัวแม่แห่งวงการเพลง Britney Spears เจ้าของสมญานาม Princess of Pop แต่กว่าเธอนะคะจะมายืนอยู่ที่จุดนี้ได้ก็ต้องผ่านงานเพลง และงานแสดงมาแล้วนับไม่ถ้วน รวมถึงอีกหนึ่งสถานที่ที่เธอจากมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี อย่างบ้านดิสนีย์ ล่าสุดค่ะเธอเตรียมขึ้นรับรางวัล Icon Award บนเวที Radio Disney Music Awards ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นรางวัลที่มีการมอบให้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้เธอเคยเข้าชิงในสาขาเพลงจากภาพยนตร์ยอดนิยม ในเพลง โอ้ลาลาจากภาพยนตร์ Smurfs ทั้งภาคหนึ่งและสอง ทั้งนี้นะคะคุณแม่บริตนีย์นั้นจะขึ้นรับรางวัลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้ที่ Microsoft Theater นครลอสแองเจลิส แต่จะออกอากาศให้ได้รับชมกันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องดิสนีย์ค่ะ
ครับนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวบันเทิงในวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เรื่องสำคัญอะไรคะ
พี่รานเรื่องรัฐธรรมนูญนะฮะ
ห้า
ก็ถือว่าเป็นเราจะมาดูกันหน่อยสาระรวมไปจนกระทั่งถึงจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ถือได้ว่ามีหลายเรื่องน่าสนใจรวมทั้ง เรื่องที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยากมาก
หมายถึงว่าถ้าใครที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในโอกาสต่อไป
ใช่ ใช่
แทบจะปิดประตูเลย
ครับ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะ
อ่า วันนี้วันศุกร์นะครับอย่างที่บอกไม่ต้องสนว่าวันอะไรตื่นเช้ามาปุ๊บเปิด New ที วี ช่อง สิบแปด แล้วเจอกับพวกเราแล้วก็พี่ๆแล้วก็ยังมีอีกหลายรายการนะครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ